หมอฟันคนนี้ตรวจดูคนไข้ ทุกอย่างดูปกติดี ไม่มีฟันผุ ไม่มีหินปูน แต่ทันทีที่แตะฟัน คนไข้กลับร้องด้วยความเจ็บปวด หมอส่งเอ็กซเรย์และพบเงาขาวประหลาดติดอยู่ที่บริเวณรากฟัน แม้จะไม่เข้าใจว่าเป็นอะไร หมอก็จ่ายยาแล้วนัดตรวจใหม่ในวันถัดไป คืนนั้นขณะกำลังปิดคลินิก เขาได้ยินเสียงดังจากอ่างน้ำ พอยกตะแกรงกรองน้ำขึ้นมา เขาเห็นสิ่งมีชีวิตคล้ายปรสิตตัวเล็ก หลายตัวดิ้นอยู่ตรงนั้น เขาโยนมันทิ้งด้วยความตกใจ ก่อนกลับไปตรวจฟิล์มอีกครั้ง เมื่อซูมดูให้ใกล้กว่าเดิม เขาตกใจสุดขีด สิ่งขาวๆในรากฟัน มีรูปร่างเหมือนปรสิตที่เขาเพิ่งเห็นไป หมอเริ่มค้นข้อมูลในห้องสมุด ปรสิตชนิดนี้เกิดจากเชื้อทดลองลับๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มีความสามารถเคลื่อนที่ไปยังดวงตาและสมองได้รวดเร็ว ให้ผู้ติดเชื้อสูญเสียการควบคุม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พยาบาลโทรมาอย่างรีบร้อน คนไข้จากเมื่อวานกลับมาพร้อมอาการปวดที่หนักกว่าเดิมหลายเท่า หมอเริ่มหวาดกลัว แต่ต้องรีบกลับไปที่คลินิก เขาสั่งพยาบาลให้จับแขนและศีรษะคนไข้ไว้แน่น เพราะไม่รู้ว่าปรสิตกำลังแพร่ไปถึงไหนแล้ว ยาชาถูกฉีดกับคนไข้ เมื่อยาออกฤทธิ์ หมอใช้มีดกรีดลึกลงไปในรากฟัน เผยให้เห็นปรสิตจำนวนมากไหลทะลักออกมาจากโพรงฟัน ขณะที่หมอกำลังจะเอามันออก ปรสิตก็พุ่งขึ้นไปยังดวงตาคนไข้ แล้วเคลื่อนต่อไปยังสมองภายในไม่กี่วินาที คนไข้ก็กรีดร้องแล้วเริ่มคลุ้มคลั่ง เขากระโจนกัดคอหมอกับพยาบาลอย่างบ้าคลั่ง หมอจับดูที่แผลตัวเอง มีปรสิตกำลังพยายามมุดเข้าไปในผิวหนังของเขา ด้วยความตื่นตระหนก หมอรีบคว้าคีม พยายามถอนฟันตัวเองอย่างบ้าคลั่ง เพื่อกันไม่ให้ปรสิตเดินทางเข้าร่าง แต่ทุกอย่างก็สายไปแล้ว